ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน รู้ไหมว่าความชุ่มชื้นเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญของผิวสุขภาพดี ถ้าเราผิวแห้งบอบบางแพ้ง่าย อาจเป็นเพราะว่าเราละเลยเรื่องของความชุ่มชื้น ก่อนอื่นเลยอยากให้ทุกคนมารู้จักผิวหนังของเรากันก่อน อวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเรา ที่เป็นปราการผิวที่คอยทำหน้าที่กักเก็บความชุ่มชื้นไว้ที่ผิว และปกป้องเราจากสิ่งแปลกปลอม ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรค สารเคมี หรือว่ามลภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เรามักเปรียบเทียบปราการผิวของเรากับ brick and mortar หรือว่าอิฐและปูนนะครับ อิฐเนี่ยเปรียบได้เสมือน corneocyte หรือว่าเซลล์ผิวหนังกำพร้า ซึ่งภายในเนี่ยจะมี natural moisturizing factor ที่เป็น humectant คอยดึงน้ำไว้ที่ผิว ส่วนปูนคือ intercellular lipid ไขมันที่จะคอยซีลช่องว่างระหว่างอิฐ คอยกักเก็บความชุ่มชื้น ป้องกันน้ำไม่ให้ระเหยออกจากผิว ซึ่งเจ้าปูน intercellular lipid เนี่ยจะประกอบไปด้วยเซราไมด์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกรดไขมันหรือว่า free fatty acid สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบเป็นสัดส่วนได้คือ สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง และเมื่อพูดถึงปัญหาผิวที่พบบ่อยอย่างเช่นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง atopic dermatitis คนไข้มักมีอาการผิวแห้ง คัน เกาตลอดเวลา เป็นเพราะผิวหนังเนี่ยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ไม่ได้ ทำให้ผิวบอบบางแพ้ง่าย ปัจจุบันเรายังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะครับ แต่เชื่อว่าเกิดจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรม ภูมิคุ้มกันผิดปกติ และที่สำคัญคือปราการผิวไม่แข็งแรง เพราะปริมาณเซราไมด์ในผิวเนี่ยน้อยกว่าผิวของคนทั่วไป เช่นเดียวกันคนที่มีปัญหาผิวแห้งจะคล้ายกับคนที่เป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากปริมาณเซราไมด์ในผิวที่น้อยลง ทำให้ผิวกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ไม่ได้ Transepidermal Water Loss หรือว่าเสียน้ำทางผิวมากขึ้น จนทำให้ผิวแห้งในที่สุด จากที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่าเซราไมด์เป็น intercellular lipid ในหนังกำพร้าที่มีบทบาทสำคัญทั้งเสริมความแข็งแรงของปราการผิว และกักเก็บความชุ่มชื้น จึงเป็นส่วนผสมที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแห้งและผิวบอบบางแพ้ง่าย ถ้าเราแบ่งเซราไมด์ตามแหล่งกำเนิดจะแบ่งได้เป็น สอง ชนิดนะครับหนึ่งเลยก็คือเซราไมด์ตามธรรมชาติ มักได้จากสัตว์อย่างเช่นวัว แต่มีข้อเสียคือราคาแพง และเคยมีปัญหาเรื่องของโรคติดต่อทางสัตว์อย่างเช่นโรควัวบ้าสอง คือเซราไมด์ที่สังเคราะห์ขึ้น อย่างเช่นซูโดเซราไมด์ซึ่งสามารถใช้แทนเซราไมด์จากธรรมชาติได้ ปลอดภัยและราคาเป็นมิตร หลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักเซราไมด์อยู่แล้ว แต่อาจจะยังไม่รู้จักซูโดเซราไมด์อย่างเช่นสาร ซีทิล พี จี ไฮดรอกซีเอทิลพามิทาไมด์ซึ่งโครงสร้างคล้ายเซราไมด์ทูในผิวหนังของเรา เจ้าซูโดเซราไมด์เนี่ยจะช่วยเสริมชั้นผิว ลดการสูญเสียน้ำทางผิวหรือว่า transepidermal water loss ให้ผิวชุ่มชื้น โดยสกินแคร์ที่มีซูโดเซราไมด์เป็นส่วนประกอบหลักอย่างเช่น Curel แบรนด์เวชสำอางชื่อดังจากญี่ปุ่น ที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า และนำเข้ามาขายในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เป็นเวชสำอางที่ตั้งใจทำสกินแคร์สำหรับคนที่มีปัญหาผิวบอบบางแพ้ง่าย Curel เนี่ยนอกจากมีซูโดเซราไมด์นะครับ ยังมีอีกหนึ่งส่วนผสมที่น่าสนใจก็คือ Eucalyptus Globulus Leaf Extract ซึ่งมีงานวิจัยในหลอดทดลองพบว่าสามารถเพิ่มการสร้างเซราไมด์ในผิวหนังของเราได้ แถมยังมี Clinical Trial ในอาสาสมัครพบว่าเพิ่มปริมาณเซราไมด์ในผิวหนังเราอีกด้วย ตัวเด่นๆ อย่างเช่น Curel Intensive Moisture Facial Cream เหมาะสำหรับผิวแห้งและผิวบอบบางแพ้ง่าย Texture นี่เป็นเนื้อครีมนะครับ แต่ว่าเกลี่ยง่าย ซึมเร็ว ทาแล้วสบายผิว ในคนผิวมันก็ใช้ได้ ทาแล้วไม่รู้สึกหนักผิว ส่วนผสมที่น่าสนใจแน่นอนครับว่าตัวแรกต้องเป็น Cetyl พี จี Hydroxyethyl Palmitate หรือว่า Pseudoceramide ที่ช่วยเสริมชั้นผิว ลด Transepidermal Water Loss และให้ความชุ่มชื้น ตัวที่สองแน่นอนว่าต้องเป็น Eucalyptus Globulus Leaf Extract ที่ช่วยเพิ่มการสร้างเซราไมด์ในชั้นผิวหนัง และ allantoin ที่ช่วยปลอบประโลมผิว นอกจากนี้เนี่ยยังมีสารให้ความชุ่มชื้นอย่างเช่นกลีเซอรินซึ่งเป็น humectant และ squalane ที่เป็น emollient เจ้า Curel Intensive Moisture Facial Cream ตัวนี้เนี่ย pH Balance นะครับ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ และไม่แต่งสี ใช้ในขั้นตอนของ moisturizer ทาทั่วหน้าวันละสองครั้งเช้าเย็น หรือว่าสามารถทาได้บ่อยๆตามต้องการถ้าช่วงนั้นผิวแห้งเยอะนอกจากผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวหน้าที่หลายๆคนจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ ทาง Curel เนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวเราตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่ว่าจะเป็น Body Wash ที่อ่อนโยนต่อผิวกาย และแชมพูกับ conditioner ที่อ่อนโยนต่อผิวหนังศีรษะ เพราะจริงๆแล้วปัญหาผิวแห้งแพ้ง่ายจากการขาดเซราไมด์เนี่ยเป็นได้ทั้งผิวหน้าผิวตัวและหนังศีรษะนะครับ อย่างงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบแปด ศึกษาประสิทธิภาพของโลชั่นที่มี pseudoceramide และ eucalyptus leaf extract เป็นส่วนประกอบในอาสาสมัคร สามสิบสี่ คนที่มีปัญหาหนังศีรษะแห้งจากโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง สิบเก้า คน เซบเดิม หก คน และโรคติดเชื้อราที่หนังศีรษะ เก้า คน โดยให้อาสาสมัครทาโลชั่นบนหนังศีรษะหลังสระผมวันละหนึ่งครั้งทุกวันนาน สี่ สัปดาห์พบว่าอาการหนังศีรษะที่แห้งแดงลอกดีขึ้น ลดอาการคันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ นอกจากนี้ยังเพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิวหนังอีกด้วย มาถึงตรงนี้สรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่ง ปัญหาผิวแห้งบอบบางแพ้ง่ายเนี่ยอาจเกิดจากปริมาณเซราไมด์ในผิวที่ลดลง เพราะฉะนั้นการทา moisturizer เนี่ยสำคัญมากนะครับ ย้ำว่าสำคัญมาก นอกจากตัวที่มีเซราไมด์เป็นส่วนประกอบจะสามารถเพิ่มปริมาณเซราไมด์ในผิวหนังแล้ว moisturizer ที่มี pseudoceramide เป็นส่วนประกอบ ก็สามารถเพิ่มปริมาณเซราไมด์ในผิวหนังได้เช่นกัน และสุดท้ายพิเศษสุดๆสำหรับแฟนเพจที่อยากลองใช้ผลิตภัณฑ์ สามารถลงทะเบียนเป็นสมาชิกเพื่อรับผลิตภัณฑ์ทดลอง Curel Intensive Moisture Facial Cream ขนาด สิบ กรัม มูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท ฟรี ได้ที่ Line Official Curel Healthy Club ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ